ำลังเดินทางอยู่บนถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ คือตอนนี้ค่ะเราอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอำเภอหล่มเก่านะคะ ขอปิดไว้ก่อนนะคะว่าตำบลอะไรหมู่บ้านอะไรนะคะเพราะว่าข้างหน้านี้นะคะเป็นประสบการณ์จริงที่เราเจอมาเมื่อเช้านี้ตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่บนถนนเส้นนี้เลยค่ะ เป็นประสบการณ์ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเราที่พบเจอกับตัวเองนะคะเรื่องมีอยู่ว่านะคะเมื่อเช้านี้นะคะ เราได้เดินทางไปทำกิจวัตรไปทำงานของเราตามปกติบนเส้นเส้นทางถนนสายนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงที่พบเจอสดๆร้อนๆเมื่อเช้าประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ ในตำบลหนึ่งนะคะที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็ ในขณะที่เราขับรถเข้ามาทางจากถนนหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะเข้ามาในหมู่บ้านซึ่งเป็นแขนงเข้ามานะคะเป็นหนทางที่เราเดินทางประจำเลยนะคะ คราวนี้ เราก็ขับมาเรื่อยๆเนาะก็สังเกตว่าช่วงเนี้ยน่าจะเป็นใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วแหละ เลยคิดว่ารถมันก็คงจะเยอะซึ่งตามปกติแล้วเราเป็นคนขับรถไม่ไวนะคะก็จะระมัดระวังมากเพราะว่าเนี่ยค่ะข้างทางก็จะมีไก่น้อยมีหมาน้อยนะคะ อ่าเราก็จะเป็นคนที่ขับรถไม่ไวถ้าไม่รีบนะคะแต่ถ้ารีบก็จะขับเกินเกินเท่าไหร่เกินหกสิบอาจจะเจ็ดสิบแปดสิบแต่ไม่ถึงร้อยแน่นอนเพราะว่าเส้นทางในหมู่บ้านเราต้องขับระมัดระวังไหนจะรถไหนจะเด็กน้อยไหนจะไก่ไหนจะเป็ดไหนจะหมาแมวใช่ไหมคะ ก็ทุกวันเราก็จะต้องระมัดระวังเนาะคราวนี้พอมาถึงจุดจุดนึงอะค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายทำให้ดูนะคะว่าจุดไหนนะคะตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วอันนี้เป็นขากลับนะคะในขณะที่เล่านี่คืออดใจตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งใจว่าจะไลฟ์สดนะคะถ่ายทอดให้ดูว่าเส้นทางนี้แหละ ทีนี้ พอเรา แยกมาจากถนนหลวงยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะเราก็เข้ามาในหมู่บ้านนี้ซึ่งสังเกตนะคะว่าจะเป็นหุบเขาเห็นไหมคะจะมีภูเขาล้อมรอบเลยนะคะเพชรบูรณ์เป็นเมืองของภูเขาอยู่แล้วเนาะแล้วคราวนี้ภูเขาซึ่งใกล้มากเลยนะคะใน ในส่วนที่เราเจอสถานการณ์ตรงนี้นะคะอ่า เราก็ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า เราขับแยกเข้ามาแล้วเราก็ขับตามปกติเนาะ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งในตำบลหนึ่งในหมู่บ้านที่อำเภอหล่มเนี่ยค่ะเราก็เห็นรถเก๋งจอดอยู่เดี๋ยวเราจะบอกนะคะไปถึงจุดนั้นใกล้แล้วค่ะใกล้จะถึงจุดที่รถเก๋งจอดอยู่แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่น่าจะถึงแล้ว โค้งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหมดโค้งตรงนี้แหละเราจะเห็น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าจุดไหนนะคะใกล้ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวรออีกอึดใจเดียวนะคะโค้งข้างหน้าอีกโค้งสองโค้งนะคะ เรา จะต่อตอนที่จุดนั้นนะคะเราจะได้ ภาพคมชัดไม่ต้องนึกเลยนะคะเพราะมันเป็นจุดจริงพิกัดจริงที่มันเกิดขึ้นกับเราตั้งแต่เกิดมาเราก็เพิ่งจะเคยเจอนะคะ อ้าวใกล้แล้วนะคะ ข้างหน้านี้แหละค่ะ พิกัดข้างหน้านี้แหละค่ะที่เราขับรถตามเอ่อ รถ ไถ รถไถคันเนี้ย ใกล้ๆพิจุดตรงเนี้ยค่ะใกล้ๆพิกัดแถวๆเนี้ยค่ะหลังจากโค้งมาค่ะรถไถเขาขับหลีกรถเก๋งซึ่งตาเราเนี่ยเห็นรถเก๋งจอดอยู่ข้างทาง เราก็สงสัยอยู่แล้วนะคะ ว่ารถเก๋งจอดอยู่ข้างทางเนี่ยจอดทำไม เมื่อกี้ค่ะจุดเมื่อกี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้ค่ะ รถเก๋งจอดข้างทางจอดทำไมนะคะ เราก็สงสัยซึ่งรถไถคันนั้นน่ะก็ขับหลีกรถเก๋งเข้าใจไหมคะรถเก๋งจอดอยู่ริมริมริมไหลทางเนี่ยค่ะ รถไถก็ ขับหลีกนะคะส่วนเราเองเห็นรถไถขับช้าใช่ไหมคะเราก็แซงรถไถ แซงรถไถแล้วเราก็หันไปชำเลืองดูกระจกว่า แซงพ้นไหมหรือว่ายังไงข้างหลังเป็นยังไงตามธรรมดาแล้วเวลาที่เราแซงใครอ่ะเราก็ต้องกลับไปดูกระจกหลังนู้นใช่ไหมคะกระจกหลังตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นรถเก๋งค่ะ เข้าใจไหมคะว่าเป็นไปไม่ได้ที่รถเก๋งจะหายไปโดยที่ โดยที่ ข้างทางเป็นป่าอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีทางเข้าเห็นไหมคะ มันมันเป็นป่าอย่างเงี้ยค่ะข้างทางมันไม่สามารถที่จะรถเก๋งไม่สามารถที่จะเข้าไปได้มันไม่มีทางเข้าเข้าใจไหมคะ รถเก๋งคันนั้นหายไปจากกระจก แต่เราหันกลับไปดูข้างหลังอย่างนี้ด้วยตาเรานะคะเรายังเห็นรถเก๋ง เรายังเห็นรถเก๋งจอดอยู่เข้าใจไหมคะแต่ว่าพอเรามองเข้าไปในกระจกอย่างเงี้ยตามปกติแล้วอะถ้าเราขับสวนกับใครอะอ่า เราสามารถชำเลืองไปดูในกระจกได้ใช่ไหมคะหรือไปดูในกระจกไปดูในกระจกมองหลังได้ใช่ไหมคะว่า อ่าเห็นรถใช่ไหมคะเราก็ต้องดูอ้าวรถคันนั้นเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมดาของคนขับรถใช่ไหมคะ แต่ในข้างทางที่ เกิดขึ้น สถานการณ์ ตอนนั้นน่ะนึกออกใช่ไหมคะว่าค่ะเห็นรถไถใช่ไหมข้างหน้าใช่ไหมคะเรามองไปเนี่ยเห็นรถไถกำลังกำลังแบบขับหลีกรถเก๋งใช่ไหมคะเราก็เลยแซงรถไถขึ้นไปอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยเอาให้ดูเนี่ยเราแซงเราแซงรถไถอ่าส่วนนี้เป็นรถรถไถใช่ไหมคะเราก็ตั้งใจจะแซงรถไถเนาะเอาข้างหน้ามีรถ เราก็จะแซงรถไถ อย่างเงี้ยค่ะ และแล้วที่สำคัญคือไม่ใช่เราคนเดียวนะคะที่เห็นรถเก๋งคันนั้น รถไถก็ต้องเห็นถูกไหมคะเพราะว่ารถไถเขาแซงรถเก๋ง ขับหลีกรถเก๋งซึ่ง หลีกไปทางเลนขวาเลย อ่าหลีกไปทางเลนขวาเลยแล้วเราก็ขับ ช้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็มีช่วงระยะเวลาที่เราสามารถหันไปมองกระจกได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่มันผิดปกติก็คือรถเก๋งนั้นไม่อยู่ในกระจกแต่พอเราหันกลับไปดู ก็ยังเห็นรถเก๋งจอดอยู่ข้างทาง เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกบนท้องถนน ที่เราเจอกับตัว แล้วเป็นประสบการณ์สดๆร้อนๆที่เราสามารถนำมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะไม่เคยเจอเรื่องอย่างนี้มาก่อนนะคะเป็นครั้งแรกประสบการณ์ขนหัวลุกในจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าแต่เราไม่ขอบอกนะคะว่าเป็นตำบลอะไรนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องจริง แล้วเราก็อยู่ในเส้นทางสายนี้ด้วยค่ะตอนนี้ ใครที่เคยพบเจอประสบการณ์แบบเราก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความประสบการณ์กันเนาะ อ่าก็เรื่องเล่าเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะวันนี้นะคะสดๆร้อนๆครั้งแรกในชีวิตที่เจอกับตาเห็นกับตัว เจอกับตาเห็นกับตัว ในตอนที่ ยังมีแสงพระอาทิตย์ด้วยซ้ำนะคะ ไม่อยากจะนึกเลยว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ตอนกลางคืนจะ ขนาดไหนเนาะขนาดตอนกลางวันเห็นกลางวันแสกๆเมื่อเช้า ก็ยังขนาดนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะว่าเวลาขับรถสวนกับใครอ่ะ ลองดูในกระจกว่า เห็นเขาไหมนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเผื่อจะเจอประสบการณ์แบบเราแล้วก็มาเมนเล่าให้เราฟังบ้างนะคะเนี่ยเราก็จะมองไปใช่ไหมคะในกระจกอะอย่างเงี้ย เออมันก็ต้องเห็นสิคนที่ขับสวนกับเราอะแต่เนี่ยคือแบบ เรามองไม่เห็นรถเก๋งคันนั้น